สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามาชมพระ ยี่สิบห้า ศตวรรษเนื้อดินนะครับ ยี่สิบห้า ศตวรรษเนื้อดินเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ผมมักจะแนะนำให้คนที่สนิทนะครับ ญาติพี่น้องใช้ เวลาเขาถามว่าจะห้อยพระอะไรดี ผมก็จะแนะนำพระ ยี่สิบห้า ศตวรรษเนื้อดินเลยนะครับ เรื่องแรกเลยคือพุทธคุณพระนะครับ พระเครื่องที่มีพระเกจิคณาจารย์ชื่อดังที่เป็นที่เคารพนับถือของประชาชนนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยมาร่วมปลุกเสก เยอะขนาดนี้นะครับ และราคาหลักร้อย มวลสารที่สุดแสนจะพิเศษนะครับ มาผสมรวมกัน พิธีอลังการยิ่งใหญ่ติดต่อกันหลายวันนะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้า เสด็จมาเป็นองค์ประธานในพิธี และยังกดพิมพ์นะครับ เป็นปฐมฤกษ์อีกด้วยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าเนื้อดินเมื่อก่อนราคานะครับ ยังเบามากนะครับส่วนใหญ่ได้มาก็คือเหมารวมนะครับ ยี่สิบห้า เนื้อดินนะครับ เป็นพระดีนะครับ รู้กันมานานแล้วนะครับ แต่ราคาไม่แรง ตั้งแต่ที่พระ ยี่สิบห้า ศตวรรษนะครับ เริ่มมีกระแสขึ้นมานะครับ เนื้อดินก็มีคนเริ่มสนใจนะครับ ราคาก็ขยับขึ้นนะครับ แถมที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ ช่วงหลังนี้ก็คือมีเก๊ออกมาแล้วนะครับเมื่อก่อนเก๊ไม่ค่อยจะมีนะครับ มีก็เป็นเก๊เก่า เก๊ห่างเลย แต่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเก๊สวย เหมือนจนน่ากลัวนะครับ ที่สำคัญคนเล่นพระใหม่นะครับ และคนที่มาสะสมใหม่นะครับ กระแสตอนนี้เป็นกระแสที่จะเก็บนะครับ พระเนื้อดินสภาพสวยนะครับซึ่งตอนนี้พระเนื้อดินเก๊นะครับ ที่ไม่แท้ออกมาเป็นพระสวยตามกระแสออกมาเยอะมากเลยนะครับ ก็คือดูยากมากนะครับ ตอนนี้ต้องบอกก่อนเลย แต่วันนี้เราจะมาบอกวิธีนะครับ ในการดูพระ ยี่สิบห้า ศตวรรษเนื้อดินนะครับ ที่มีในแทบทุกพิมพ์นะครับ แล้วก็เป็นเป็นหลักการวิธีการดูธรรมชาตินะครับ ของพระแท้นะครับ การแยกพระเก๊พระแท้นะครับ จริงๆผมทำคลิป ยี่สิบห้า ศตวรรษเนื้อดินไว้แล้วนะครับ แต่วันนี้ก็อยากจะมาพูดถึง ยี่สิบห้า ศตวรรษเนื้อดินที่ตอนนี้เก๊ออกมาค่อนข้างเหมือนนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ต้องฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ฝากช่วยกดติดตามด้วยนะครับ เราจะมีข้อมูลดีๆแบบนี้มานำเสนอกันเรื่อยๆนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องจำพิมพ์ให้แม่นๆนะครับ จำลักษณะพิมพ์นะครับ ใบหน้า ความคมชัดนะครับ เพราะพระปั๊มกระแทกมานะครับ มีความคมชัดอยู่ถึงแม้จะจัดสร้างเยอะนะครับ ให้จดจำใบหน้าจดจำพิมพ์นะครับ แม่นๆนะครับ ยังต้องจดจำพิมพ์นะครับถึงแม้ เก๊จะทำมาใกล้เคียงเลย แต่การจดจำพิมพ์ก็คือสิ่งสำคัญนะครับ ต่อมานะครับ เป็นหลักการดูธรรมชาติโดยรวมนะครับ ของพระยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอยรอยครูดนะครับบริเวณขอบ ขององค์พระนะครับธรรมชาติแล้วต้องมีนะครับ นี่นะครับ จดจำรายละเอียดโดยรวมนะครับต่อมาเราก็มาดูที่ตำหนินะครับที่ มีในแท้นะครับแทบทุกองค์นะครับ จุดหลักๆเลยก็คือบริเวณข้อมือนะครับจะมี เส้น ขีดนะครับบริเวณข้อมือตรงนี้อันนี้คือจุดสำคัญที่ ที่เป็นหลักในการดูนะครับเบสิกเลยเนี่ยนะครับ ในพระแท้ก็จะมีเป็นธรรมชาตินะครับ ต่อมานะครับจุดต่อมาคือบริเวณ อ่าด้านซ้ายองค์พระนะครับบริเวณหูนะครับด้านซ้ายองค์พระจะมีเส้นขีด คมๆนะครับ ขึ้นมานะครับขนแมวมีในทุกองค์นะครับที่เป็นพระแท้ส่วนใหญ่อาจจะพบเจอนะครับคมๆเลยนะครับลองตะแคงดู ตำหนินะครับ ความคมชัดนะครับ แต่ณวันนี้นะครับตำหนิพวกนี้นะครับจุดตำหนิต่างๆนะครับ เก๊ เท่าที่เห็นมานะครับแต่ผม ไม่ได้นะครับไม่ได้เก๊มา เอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ต้องบอกก่อนว่า ตำหนิพวกนี้นะครับเก๊ถอดติดหมดแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีความแตกต่างอยู่นะครับในในองค์จริงกับของเก๊นะครับความคมชัดนะครับ สำหรับท่านที่ อาจจะเป็นนักสะสมมือใหม่นะครับอาจจะพลาดได้นะครับ รายละเอียดพวกนี้สำหรับเก๊ที่เป็นงานสวยนะครับ ติดหมดแล้วนะครับ แต่ความคมชัดอาจจะยังมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ จุดสำคัญเลยณเวลานี้นะครับอยากให้สังเกตนะครับ ในพระเก๊นะครับผมยัง ส่วนตัวนะครับที่ผมเจอมานะครับที่สภาพสวยตำหนิครบหมดเลย สิ่งที่เขาไม่ได้ทำนะครับเท่าที่พยายามสังเกตดูแล้วก็คือ แร่ดอกมะขามนะครับ แร่ดอกมะขามที่กระจายอยู่ทั่วองค์พระนะครับ นี่นะครับแร่ดอกมะขามที่จะเป็นสีอ่าคล้ายๆสนิมนะครับออกแดงๆนะครับเป็นสีอิฐแดง ในพระเก๊ที่เคยผ่านตามานะครับ ที่งานดีนะครับ แร่พวกนี้ไม่มีนะครับ สรุปณวันนี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆถ้า เก็บมานะครับ ดูตำหนินะครับ บริเวณข้อมือที่จะมีในทุกองค์ บริเวณใบหู ด้านซ้ายองค์พระนะครับ มีในทุกองค์ ความคมชัดรายละเอียดนะครับ ขอบบังคับพิมพ์ อ่ะเส้นคูดนะครับ เส้นคูดด้านข้างนะครับ อาจจะไม่ได้มีในทุกองค์ชัดเจนนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดนะวันนี้นะครับ ให้สังเกตแร่ดอกมะขามนะครับ ที่กระจายเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ตั้งใจนะครับ ไม่ได้เป็นลักษณะตั้งใจนะครับ แต่ส่วนตัวผมเจอเก๊ที่งานดีนะครับ ก็ยังไม่เจอแร่ดอกมะขาม ที่กระจายทั่วองค์พระอย่างนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่ณวันนี้สามารถใช้จุดนี้นะครับ ในการพิจารณานะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ พระ หกสิบ กว่าปีนะครับ ให้เก็บสภาพดียังไงนะครับ ให้เก็บดีนะครับ อายุความเก่าของมวลสารต้องมีนะครับ นี่นะครับ ผิวสภาพ ค่อนข้างดีนะครับ การเก็บค่อนข้างดี แต่ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ ก็จะมี ความเป็นแร่นะครับ ผุดเคลือบผิวพระนะครับ เนี่ยนะครับ ต้องมี อันนี้ผิวโทนผิวขาวนะครับ เป็นเป็นเนื้อออกขาว ก็จะสังเกตเห็นแร่ดอกมะขามนะครับ กระจายอยู่ทั่วเป็นธรรมชาติเลย ณ วันนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ จดจำพิมพ์ให้ชัดเจนนะครับ จดจำลักษณะพิมพ์ให้ชัดเจน นะครับ แล้วก็ตำหนิ จุดสำคัญที่มีคมชัดนะครับ เน้นคมชัดเลย ณ วันนี้เน้นคมชัดเลย มีความคมชัดนะครับ แล้วที่สำคัญที่สุด คือแร่ดอกมะขามนะครับ ต้องมีนะครับ นี่นะครับ แร่ดอกมะขาม มีในทุกองค์ แร่ดอกมะขาม ลักษณะจะเป็นออกสีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลแดงๆนะครับ สีสนิมกระจายอยู่ทั่วองค์พระนะครับ นี่นะครับ นี่ นี่ นี่นะครับ กระจายเป็นธรรมชาตินะครับ มีในทุกองค์นะครับ นี่นะครับ เก๊งานดีก็ยังไม่เจอนะครับ เป็นแร่ ลักษณะเป็นธรรมชาติอย่างนี้นะครับ อนาคตไม่แน่นะครับ แต่ธรรมชาติ ก็จะไม่ได้นะครับ โดยรวมนะครับประมาณนี้นะครับ สรุปนะครับ จดจำพิมพ์ เหมือนเดิมนะครับ เราจะทิ้งการจดจำพิมพ์ไม่ได้นะครับ จดจำพิมพ์ให้แม่นนะครับ จำใบหน้าให้แม่นนะครับ แล้วก็แร่ดอกมะขามนะครับ จะกระจายเป็นธรรมชาติทั่วองค์พระนะครับ และที่สำคัญนะครับ อายุพระนะครับ หกสิบ กว่าปีนะครับ ปี สองพันห้าร้อย ต้องมี ความเก่าของมวลสารนะครับ ไม่ว่าจะเก็บดียังไงนะครับ อายุของมวลสาร ต้องมีนะครับ โดยรวมประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ